เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองเราอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 อีกแล้วนี่อยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ครับผมก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันทุกคนครับที่สำคัญครับอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งอย่างครับ เฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตครับเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยทุกคนเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาครับวันนี้อยู่กับแปะกระทุน 1,000 ทุกคนครับวันนี้มีเพื่อนๆนะครับมาขอ สูตรวงล้อ 14x14 นะครับซึ่งเฮียทำไปหลายคลิปมากนะครับกับสำหรับสูตรคูณ 14 14x14 นะ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูสูตร 14x14 นะครับสามารถตามดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนขวามือนะทุกคนครับมาไหนๆเพื่อนๆขอมาเฮียก็จะมาลองให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ 14x14 นะครับก็จัดไปก่อนสโลแกนช่อง ไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับครับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาววับครับผม มาซื้อฟีเจอร์นะครับ200แล้วกันทุกคนไป มาครับเพื่อนๆขอมาจัดให้นะครับรู้สึกว่าสูตรนี้นี่ค่อนข้างที่ฮอตฮิต พอสมควรนะครับคน 14x14 เนี่ย รู้สึกว่ามีเพื่อนๆขอมากันเยอะมากนะครับสูตรนี้นะ ถามว่ามันเล่นมันหมุนยากไหมก็ค่อนข้างที่จะหมุนยากแล้วก็ไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะสำหรับที่เฮียเล่นมานะครับ แต่ว่าบางทีเพื่อนๆบางคนอาจจะเล่นได้ก็ได้นะ 14x14 นะ แต่เฮียเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่รู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นกาลากินีกับเฮียไงไม่รู้นะครับ 14x14 เนี่ย อ่ะ เล่นให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ รอดอยู่ครับ 12x16 ครับใครไปลองกันมาแล้วบ้างนะครับสำหรับสูตรเมื่อวานนะครับคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยนะครับเฮียอยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสูตร 12x16 ที่เฮียเพิ่งลงไปเมื่อวานนะทุกคนครับ อันนั้นเฮียเพิ่งคิดเองเลยนะ 12x16 นะครับคิดเองสดๆแล้วก็เล่นตรงนั้นเลยนะครับ 12x16 นะ เพราะว่าส่วนตัวเฮียนะครับเฮียจะไม่โอ้แปะมึงแดกอะไรอย่างนั้นวะนะ เพราะส่วนตัวเฮียเนี่ยเฮียจะไม่ค่อยหมุนตัวข้างบนเกิน14เท่าไหร่นะครับทุกคนครับ จะไม่ค่อยหมุนเกิน14เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพอเฮียไม่ใช่หมุนเกิน14ไม่ค่อยหมุนเกิน12เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเกิน12ไปแล้วมัน ไม่ค่อยจ่ายครับอีกอย่างหนึ่งเฮียหมุนไม่ค่อยถึงด้วยทุกคนครับ <laughs> มา ไปข้างบนครับโอ้จะไม่ได้เล่นสักไม้เลยเหรอ โอเคเพื่อน ถ้าไม่ได้เล่นสักไม้เนี่ยเดี๋ยวเฮียเติม อีกสัก500แล้วกันนะ แต่ขอเล่นเถอะขอร้องเลย ขอเล่นเถอะนะ เอ้าโอเคมันให้เล่นครับทุกคนรู้สึกวันนี้กดย้ำๆมันจะไม่ค่อยให้เล่นเท่าไหร่มันจะตกดำเมื่อกี้นี้เฮียปล่อยเลยนะไม่กดย้ำๆนะครับ ป่าทัดไปก่อนครับคิวแถวแรก ชิงฉับโอคิวเลยลงมาแน่นอนคิวเพียว่าแล้วไอตัวไหนที่มันเลยไปเนี่ยมันชอบจะลงนะทุกคนครับสังเกตมาหลายรอบแล้วครับ J O A เฉย ไอบ้าเอ้ยA ไปครับ ชิงฉับปาทัด <laughs> วันนี้ขออะไรไม่เคยจะได้นะครับ เองนี่มันน่ารักจริงๆไอ้เปะ โอ้ว้าวลวนทุกคนครับ นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะที่เฮียไม่ค่อยชอบเล่น 14x14 เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะจ่ายเราเท่าไหร่แล้วทุกคนครับ โอ้ยปลาทาแถวแรกไม่มีครับ โอ้ยว้าวลวน ขาดทุนด้วยปะนี่ปลาทาซองแดงโอเครอดขาดทุนละ ไม้แรกรอดขาดทุนก็โอเคทุกคนครับ จัดไปก่อนรางวัลเมกา168 บาทครับไปกันต่อหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่ายพีจีหรือเปล่าแต่จ่ายมาครับเคลงมาเพื่อนไม่ลงครับจัดซองแดงมาให้ปิดท้ายครับ จัดไปที่รางวัลรวม414 บาทก็ถือว่า ได้อยู่กลับมาอยู่นะครับมา เมื่อกี้หมุนข้างล่างได้ใช่ไหมหมุนข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับจะไม่กดย้ำนะ จะไม่กดย้ำๆนะครับ อ้าวรอดสงสัยวันนี้คงไม่ต้องกดย้ำๆทุกคนครับ อ้าวตกดับ <laughs> ไป ขอย้ำๆหน่อยแล้วกัน ขอย้ำๆตรงห่างนอนหนูแล้วหน่อยแล้วกันครับ โอ้โหใจย้ำไม่ย้ำมันก็แดกเราเหมือนกันทุกคนครับไอ้แปะเนี่ย เฮ้ยวันนี้แปะแดกยับเลยว่ะทุกคนครับ วงล้อคือแบบไม่นิ่งเลยนะ วงล้อคือแบบไม่นิ่งเลยนะครับ โอ้โหทุกคนวันนี้ดำล้วนเลยครับ เอ้ย อ่ะ อีก500แล้วกันครับอีก500นะทุกคนเดี๋ยวตัดกลับมาตอนเฮียเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาทุกคนครับ500สุดท้ายนะเฮียบอกเลยว่า500สุดท้ายเฮียจะไม่เติมเพิ่มนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่จ่ายเราเลยนะครับ5โอ้หน่วงอย่างนี้ไม่สวยนะเฮียบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน่วงแบบนี้ไม่สวยปิดเทอร์โบก่อนเข้าเกมนะมาดูกันว่าจะช่วยเราหรือเปล่า โอเคเพื่อนนิ่งๆอย่างนี้แหละมา ถ้ามันตกดำบ่อยทุกคนไม่ควรจะอยู่ไม่ควรจะเติมเพิ่มด้วยนะครับเฮียบอกไว้เลยครับว่าไม่ควรจะเติมเพิ่มนะครับ เพราะว่ายังไงสู้มันยากแน่นอนครับทุกคนครับ กดย้ำๆไปโอเคโอเคมาอีกทีหนึ่งเพื่อน โอเคนิ่งๆอย่างนี้แหละข้างบนขอนิ่งๆอย่างนี้เลยเพื่อนนิ่งๆอย่างนี้เลยข้างบนขอนิ่งๆอย่างนี้เลยเพื่อนเอ้ยโอเคมา ต่อมาต่อมาต่อ มานิ่งๆเลยนิ่งๆอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ยขอนิ่งๆหน่อย โอเค มา14 คูณ 14ไม้2ครับ นึกว่าจะไม่ได้เล่นแต่ละครับเติมไปอีก500นึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้วทุกคน แต่จะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละแปะเอ้ย ว้าวล้วนเลยทุกคน เจครับ เคไป อ้าว มันว่าวอย่างนี้นะทุกคนครับเนี่ยแหละสูตรนี้เฮียเลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับ ป้าทานไปก่อนโอเคได้กลับมา100ยังได้อีกหมุนหนึ่งอะ ถือว่ายังได้อีกหมุนหนึ่งครับคนครับ จัดไปรางวัลก็ตัว180 บาทครับ ขาดทุนนะ มาเฮียมาลองอันนี้ดีกว่าทุกคนสูตรเฮีย12 คูณ 16ว่าจะกดถึงหรือเปล่านะครับ ไม้สุดท้ายนะขอลอง12 คูณ 16นะครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่มันจะให้เล่นหรือเปล่าแค่นั้นโอเควันนี้มันไม่ให้เล่นนะครับ ก็ไม่ควรอยู่ต่อนะทุกคนถ้าเจอแปะตกดำอย่างนี้นะครับไม่ควรจะเข้ามาเล่นเลยนะ อันนี้คืออยู่ให้ไกลเลยนะครับตกดำบ่อยเกินไปนะครับโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นั่นเองทุกคนครับก็โดนดำอย่างนี้ก็ไม่ควรที่จะเล่นนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V 3ไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับสูตรยอดฮิต 14x14 นะครับ เล่นบ่อยมากครับ แล้วก็มีคนขอมาบ่อยมาก แต่เฮียก็ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จกับมันเท่าไหร่นะครับ กับสูตร 14x14 นะครับ ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น